วันนี้ขอนำเสนอนิทานธรรมะในเรื่อง พระในบ้าน การละครั้งหนึ่งญาติโยมมีครอบครัวหนึ่งนั้นมีฐานะร่ำรวยมาก โดยเฉพาะหัวหน้าครอบครัว ที่เรารู้จักกันทั่วไปว่าสามีนี่แหละญาติโยมได้เสียชีวิตนานแล้วล่ะ ปล่อยให้ภรรยาแล้วก็ลูกนั้นต่อสู้ชีวิตตามประสาแม่ลูกญาติโยม แล้วก็ยังมี หญิงชราท่านหนึ่งญาติโยมซึ่งเป็นแม่ของภรรยานั้น ถึงสามีได้ตายไปแล้วก็ทิ้งมรดกไว้อย่างมากมายทีเดียวญาติโยมไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่อยู่ในธนาคารก็หลายล้านบาทและก็รถยนต์ที่ราคาแพงๆหลายคันทีเดียว การแต่งตัวของนางนี่ญาติโยมนางผู้นี้นี่แต่งตัวเพียบพร้อมด้วยเครื่องประดับนั้นจะ แพรวๆทีเดียวญาติโยมแพรวๆไปหมดเลย <laughs> เปรียบเสมือนกับตู้ทองเคลื่อนที่นั่นเองญาติโยมเธอจึงตกเป็น หญิงม่ายนะญาติโยมก็คือ ถ้าผัวตายก็เรียกว่าหญิงม่ายส่งเครื่องนั่นเองญาติโยมไม่ว่าจะออกจากบ้าน การขับรถออกไปแต่ละวันแต่ละวันเธอนั้นจะต้องเปลี่ยนรถนะเปลี่ยนรถขับไม่ซ้ำคันเลยทีเดียวญาติโยมในแต่ละวัน บ้านที่อยู่ก็จะเป็นตึกหลายชั้นทีเดียว ส่วนแม่ของตัวเองนั้นจะสร้างเป็นเรือนไม้เล็กๆอยู่หลังสวนนั่นเองโอ้ญาติโยมไม่ยอมเลี้ยงแม่เลยนี่นะ แต่จริงๆแล้วเธอนี่ก็เป็นคนเข้าวัดเข้าวาแต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแลแม่เท่าไหร่นักญาติโยม นะแม่ไม้คนนี้จะเป็นคนที่ชอบไปวัดทำบุญเป็นบางครั้งบางคราว เหตุที่ นางไปวัดก็เพราะจุดประสงค์อยากบูชาพระเครื่อง ที่เห็นว่าองค์ไหนนี่ศักดิ์สิทธิ์หรือดังๆ นะถึงว่าจะเช่าแพงขนาดไหนนี่นางก็จะสู้เอาไปบูชาและก็สะสมไว้มากทีเดียวญาติโยมเต็มบ้านเลยก็ว่าได้ นางนั้นทำอย่างนี้นั้นหลายปีทีเดียว นะหลายปีเข้าหลายปีเข้าพระเครื่องเนี่ยญาติโยมซื้อมาแต่ละวันนี่มากมายทีเดียวก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเห็นว่ามันก็เต็มห้องนะญาติโยมเต็มห้องของเธออยู่ทีเดียวเลยล่ะ มีอยู่มาวันหนึ่งญาติโยมนั้นนางได้เปิดวิทยุฟังรายการ ว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับการบูชาพระหรือไม่ ก็พอดีญาติโยมบังเอิญอย่างไรก็ไม่รู้ญาติโยม ทางรายการวิทยุนั้นก็มีพระรูปหนึ่งญาติโยมกำลังเทศในสถานีวิทยุและก็พูดในเรื่องธรรมะ นางได้ฟังและก็รู้สึกติดอกติดใจกับน้ำเสียงของพระสงฆ์องค์นี้อย่างมากทีเดียวญาติโยม เมื่อนางได้ยินได้ฟังพระนิเทศเสียงดีอย่างนั้นแล้วก็ถึงกับลงทุนญาติโยมขับรถเพื่อไปสืบถามหาว่าเอ๊ะพระองค์นี้นี่จะอยู่วัดไหน ถึงว่าไกลหรือใกล้ก็จะตามหาให้เจอให้ได้นางคิดอย่างนั้นญาติโยม การได้ยินเสียงของนางนี่เป็นอย่างไรญาติโยมการได้ยินเสียงของนางนี่ทำให้นางกินไม่ได้นอนไม่หลับทีเดียวเลยญาติโยมนะ <laughs> ในที่สุดญาติโยมนางก็เที่ยวหาและก็ได้เจอกับพระที่สนทนาธรรมะ ในทางรายการวิทยุ พอนางเจอถึงกับตกตะลึงทีเดียวญาติโยม แม่ไม้ถึง กับเหมือนกับมนต์สะกดทีเดียวจิตใจเริ่มว้าวุ่นทีเดียวพูดอะไรก็ไม่เป็นเลยไม่เป็นศัพท์เลยญาติโยมสำหรับพระองค์นั้นเห็นแม่ไม้ก็ไม่ได้ถามนะอะไรแต่ว่าถามว่าโยม โยมมีธุระอะไรหรือจึงมาหาอาตมาภาพถึงที่นี่ หญิงแม่ไม้ก็ได้แต่งงๆก็ได้พูดว่า ไม่มีอะไรหรอกเจ้าค่ะอยากมากราบพระองค์ นะอยากมากราบองค์ท่านนิดๆหน่อยๆค่ะ พูดเสร็จแล้วญาติโยมหญิงไม้ท่านนั้นก็กลับไปญาติโยม ระหว่างที่ขับรถกลับบ้านนะญาติโยม นางก็มองเห็นแต่ใบหน้าพระองค์นั้นทุกวันเลยทีเดียว เวลากลางคืนนอนก็นอนไม่หลับเห็นแต่ใบหน้าพระองค์นั้นลอยไปลอยมาอยู่อย่างนั้นแหละญาติโยม พอรุ่งเช้าสายๆหน่อย นางก็ได้ไปหาพระองค์นี้ที่วัดอีกญาติโยมเอาของไปถวายสิ่งไหนที่ราคาแพงๆก็จะหาให้พร้อมเงินเยอะๆก็ถวายเช่นเดียวกันญาติโยม นางทำเช่นนี้หลายครั้งหลายคราวทีเดียว จนพระองค์นี้นี่ญาติโยมผ้าจีวรผ้าสบงนี่เริ่มจะร้อนแปรปรวน <laughs> คล้ายๆว่าจะยอมแพ้ใจตัวเองแล้วล่ะญาติโยม เพราะว่าหญิงม่ายคนนี้นี่แสนจะสวยทีเดียวญาติโยมสาวๆรุ่นอายุ 15-16 ยังสู้เธอไม่ได้นะญาติโยมไฉนเล่าพระก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนที่ไหนใจก็เริ่มจะโอนเอียนเสียแล้วล่ะญาติโยม จนในที่สุดนี่ญาติโยมแม่ม่ายคนนี้ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์นี้ไปที่บ้านเพื่อฉันอาหารที่บ้านเธอ พระองค์นี้ก็รับนิมนต์ไปทันที จนในที่สุดนะญาติโยมชาวบ้านแถวนั้นได้สังเกตดูหญิงม่ายคนนี้มาหาพระที่วัดบ่อยๆก็ชักจะสงสัย เลยได้เข้าไปหาพระองค์นั้นและก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงม่ายคนนี้ให้ฟังอย่างละเอียดละออทีเดียวญาติโยม พอรุ่งเช้าเนี่ยญาติโยม พระสงฆ์องค์นี้ก็ได้ไปที่บ้านหญิงม่ายคนนี้ทันที นะพอหญิงม่ายคนนี้เห็นพระไปถึงญาติโยมก็แสดงความตื่นเต้นดีใจอย่างมากทีเดียวญาติโยม และก็ได้จัดอาหารอย่างพิเศษพิเศษมาให้ฉัน และนางก็ได้พูดขึ้นว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้าฉันอาหารเถอะนะหลวงพี่ ดีใจมากๆค่ะที่หลวงพี่มาตามคำนิมนต์ ก่อนที่พระองค์นั้นจะฉันนะญาติโยมท่านก็เลยได้เอ่ยปากขึ้นทันทีว่า นี่คุณโยมคุณโยม ก่อนอาตมาจะฉันอาหารนี่ โยมได้จัด อาหารนี่ถวายข้าวพระในบ้านแล้วหรือยัง นางก็รีบตอบทันทีอย่างเร็วว่าอ๋อหลวงพี่ ดิฉันนั้นน่ะได้ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะองค์พระพุทธพระเครื่องดังต่างๆก็ถวายรวมนั่นแหละค่ะ เมื่อพระองค์นี้ได้ฟังก็ตอบทันทีว่าโยม โยมพระในบ้านไม่ใช่องค์พระพุทธนะ ไม่ใช่พระเครื่องดังๆด้วย อาตมาภาพจะขอถามโยมหน่อยได้ไหม นางก็รีบตอบทันทีว่าได้เจ้าค่ะอยากรู้อะไรจะตอบให้ทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ พระภิกษุสงฆ์องค์นั้นก็เลยพูดขึ้นว่าโยม คุณโยมมีแม่ไหม และโยมได้จัดข้าวเลี้ยงแม่แก่ๆไหมล่ะ ก่อนอาหารจะมาถึงอาตมานี่นะ เพียงคำถามแค่นี้เองญาติโยมทำให้หญิงม่ายคนนั้นถึงกับน้ำตาซึมทีเดียว และพระองค์นั้นก็ได้พูดถึงบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ มันมากล้นที่สุดจะพรรณนาถึงจะเอาตัวเรามานั่งแล้วก็ให้คุณแม่นั่งบ่าซ้ายบ่าขวา อุจจาระปัสสาวะลงบนบ่าเราทุกเช้าค่ำก็ไม่สามารถที่จะลดละในส่วนของความดีที่ท่านทำเพื่อเราได้นะท่านก็พรรณนาไปสุด ที่จะพรรณนาได้ญาติโยมเราควรที่จะเชิดชูบูชาเทิดทูน ท่านไว้เหนือหัวทีเดียวนะโยมนะ ญาติโยมไม่สมควรที่จะทิ้งขว้างท่านตั้งแต่วันนี้ จงปรับปรุงตัวได้แล้วนะโยมนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะญาติโยมที่พระท่านได้พูดแล้วก็เตือนสติหญิงม่ายคนนี้ นางก็ได้ไป หาคุณแม่แล้วก็ได้กราบเท้าแม่แล้วก็ย้ายแม่ของตนเองนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านดังเดิมนะญาติโยม เพราะแต่ก่อนนั้นเนี่ยญาติโยมนะ นางก็จะขังแม่ไว้ที่เรือนไม้เล็กๆหลังสวนนั่นเอง เพราะนางกลัวจะอับอายเขาที่มีแม่แก่ๆแบบบ้านนอกไม่อยากให้เพื่อนฝูงที่เป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงเท้าเดินอย่างนั้นแหละญาติโยมนะตั้งแต่นั้นมาหญิงม่ายคนนี้เกิดความละอายใจตัวเองก็เลยหลบตัวไม่ออกไปให้พระองค์นั้นเห็นหน้าอีกต่อไปเลยญาติโยม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองตรีตรองดูว่าพระในบ้านนั้นก็คือพ่อกับแม่นั่นเองญาติโยม และก็ไม่มีใครคัดค้านว่าพ่อแม่ไม่ได้เป็นพระ หากว่าผู้นั้นเป็นคนที่ดี มีความคิดและยุติธรรมทั้งมองโลกในแง่ดีในแง่ที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เหตุที่ท่านทั้งสองได้นามว่าเป็นพระนั้นเพราะท่านมีความเป็นพระญาติโยม คือคุณธรรมความดีอยู่ในตัวและได้ปฏิบัติภารกิจอันเป็นหน้าที่ของตัวเองอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทีเดียวทั้งในด้านของจิตใจก็เปี่ยมล้นด้วยความรักความปรารถนาดีและความสงสารอันเป็นเหตุชักจูงให้ท่านนั้นได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ได้เสียสละสิ่งต่างๆมากมายญาติโยมท่านเปรียบเสมือนเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว ความปรารถนาของพ่อแม่จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับน้ำใจของเราผู้เป็นลูกนะญาติโยม ถึงแม้ว่าเราจะมีพ่อแม่มีร่างกายไม่สมประกอบจะพิการส่วนใดส่วนหนึ่ง ท่านก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเรานะญาติโยมเราควรที่จะรักและก็บูชาท่านเท่ากับชีวิตควรจะมีความกตัญญูต่อท่านท่านเป็นผู้ให้กำเนิดพวกเรา และก็ญาติโยมจงคิดถึงในจุดนี้ด้วยก็แล้วกันญาติโยม อันพระคุณของพ่อแม่ที่แผ่ปก เหมือนโพดกต้นใหญ่มีใบหนา ให้ความร่มเย็นเป็นสุขทุกวันมาลูกขอบูชาเทิดทูนพระคุณเอ่ย ในท้ายสุดนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมไม่ยวนใจที่ส่งนิทานธรรมะเรื่องพระในบ้านเป็นคติธรรมที่ดีสำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ทิ้งแม่ไว้อยู่ข้างหลังไม่ยอมนำท่านมาบูชาไม่ยอมนำท่านมาสักการะบูชาไม่ยอมนำท่านมา เลี้ยงดูปูเสื่อท่านนะญาติโยมก็ปรับปรุงตัวของญาติโยมก็แล้วกันญาติโยมเพราะว่าในฐานะที่ท่านนะให้กำเนิดแก่เรานั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยากทีเดียวญาติโยมเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับลูกทั้งหลายที่ประพฤติดีกับคุณพ่อคุณแม่อยู่เป็นประจำด้วยก็แล้วกันนิทานธรรมะในเรื่องพระในบ้านนี้ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีจงมาเกิดมีแก่ญาติโยมผู้รับฟังรายการทุกท่านขออนุโมทนา
นิทานไทยให้แนวคิดชีวิตหลาก นิทานไทยแฝงฝากมากคุณค่า นิทานไทยนิยมเล่าบุราณมา นิทานไทยไขพารารักษาไทย คติไทยคติธรรมความลุ่มลึก ฟังแล้วคึกแล้วขำนำสดใส บ้างสลดเทเวศเหตุจูงใจ บ้างทำให้ห้าวหาญกอบการดี อุปกรณ์สอนสั่งช่างสูงส่ง มาเถิดมาล้อมวงลงเร็วรี่ การละครั้งหนึ่งนานแล้วนั้นยังมี พระอาจารย์สมรักรูปนี้เล่านิทาน